Welcome to PPM Channel
Welcome to PPM Channel สวัสดีค่ะกับพบกับปุงกับหว่องนะคะ อยู่ใน recap เพลงประปราย
ประปราย
มีเนื้อร้องให้ด้วย
จิ๊กซอว์ครับผม
ใช่ฮะ
จะบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนคลิปเนี้ยเราถ่ายเพลงของสลันใช่ไหมห้องที่ว่างเปล่า แล้วก็มาทำเพลงเนี้ย feel แม่งคนละเรื่องเลยนะ แต่ว่าอินเหมือนกัน
ขนลุกเหมือนกัน และที่เราขนลุกอะมันขนลุกจริงๆนะคะ ทุกคนเราไม่ได้แบบหูเปิดคลิปมาก็ขนลุก เปิดคลิปมาก็ขนลุกแล้วไม่ใช่มันขนลุกจริงๆ
เพลงนั้นก็พาเราแบบว่าเพลงมันพาเราไปในเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่ง อันนี้เพลงมันก็พาเรามาในอีก
ห่วงอีกห่วงหนึ่ง
เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในหนังคนละเรื่องอ่ะ
ถูกค่ะ
อันนี้แม่งเรื่องแบบจริงจังหน่อยโตขึ้นมาหน่อย อันนั้นแม่งดูแบบว่าความรักวัยรุ่นหน่อย
ความรัก แต่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเรื่องราวของชีวิตเนาะว่าคนเรามันก็ต้องแบบอันเนี้ยแต่ว่าเป็นงานศพของเขาถูกไหมคือเปรียบแบบไหนอันนี้บุ๊กไม่แน่ใจว่าเปรียบแบบไหนแต่มีความรู้สึกว่าโอเคคนเก่าตายไปแล้วอันนี้คือคนใหม่อย่างนี้หรือเปล่าหรือสิ่งไหนที่ไม่ดีตายไปแล้วเพราะว่าหน้าเขาเรียกอะไรรูปหน้าศพเขาเป็นชุดสีดำแต่อันนี้คือชุดสีขาวหรือชุดสีขาวนี่คือวิญญาณเกิดวิญญาณใหม่
ใช่ ก็คงงั้นมั้ง แล้วว่าเขาก็แค่แบบเปรียบเทียบแหละว่าถ้าเขาตายจะเป็นยังไง
ว่ามีคนมาหาสักพักคนก็กลับก็เป็นปกติอะไรอย่างงี้ปะ MV มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เขาอะยืนอยู่ข้างหน้าชุดขาวแล้วข้างหลังอะก็เป็นเขาอีกคนที่สะท้อนกันอะแต่มันไม่ใช่กระจกเว้ยมันเป็นภาพเป็นวัดอะเขาเรียกว่าอะไรข้างหลังมันไม่ใช่กระจกอะข้างหลังมันเป็นวัดอะแล้วเหมือนข้างหลังหันหลังชนกันที่เรารู้สึกว่ามันเฟี้ยวดินี่ไงเนี่ย
เนี่ยเหรอ
อันเนี้ยคือเหมือนมันไม่ได้เป็นกระจกข้างหลัง
อืม
<laughs> รู้มุมบอกไงดีวะเราว่าตรงเนี้ยมันเฟี้ยวแต่จริงๆ MV อะเฟี้ยวหมดอะทั้ง MV อะเฟี้ยวหมดแล้วก็การแต่งตัวของเขามันเท่อะสร้อยเขาแบบเยอะมากเลยนะสร้อยมุกอะแล้วก็มีช็อตที่ไปยืนอยู่กลางร่มสีดำทั้งหมดอย่างเงี้ย มันเท่มันเฟี้ยวหมดเลยนะคะโอเค lyric ก่อน
What about love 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 รักคืออะไรไง
อะไร อะรักคืออะไรถูกชีวิตต้องมีความหมายก่อนตายดิชีวิตกูมีความรักปะปาย
ขึ้นมาก็คือแบบชอบเลย ด้วยเมโลดี้แล้วก็คำเขา โอ้โห มันแบบ ได้ใช่ไหม
ชีวิตกูมีความรักประปลาย
มันเหมือนแบบคนปงในชีวิตแล้ว
เนาะบางทีกูใช้ยาผ่อนคลาย
ท่อนนี้ก็ชอบ
ถูกและใครคือเพื่อนมึงก่อนตาย ใช้ยา
คือทุกอันน่ะ ฟังแล้วแบบทำให้ได้คิดหมดอะทุกท่อนน่ะ
ถูกคำว่าบางทีกูใช้ยาผ่อนคลายมันไม่จำเป็นต้องเป็นยาเสพติดเสมอไป
อ้าวคนแบบว่าเป็นโรคนู่นโรคนี่ก็ต้องมียาคลายเครียดมีอะไรอย่างงี้เหมือนกัน
ถูก ป่วย อ่ะ ใช่ค่ะยาพาราก็ยาผ่อนคลายแล้ว
ก็แล้วแต่ว่าใคร
<laughs> จะเป็นแบบไหน
เสพอันไหนอยู่อะ
ถูก
<laughs> เสพตัวไหนอยู่ and all I do it for my family ทุกอย่างที่เขาทำเพื่อครอบครัวมันไม่จำเป็นต้องเข้าใจในตอนนี้คือแบบว่าทุกอย่างที่กูทำบางทีก็พ่อแม่อาจจะยังไม่เข้าใจ
เพื่อครอบครัว เข้าใจไม่ได้เข้าใจยาก
หรือใครอาจจะคิดว่าเราแบบว่ามันไม่ควรจะทำแบบนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าโอเคไม่ยังไม่ต้องเข้าใจกูในตอนนี้ก็ได้ แต่ทุกอย่างที่กูทำเขาเพื่อครอบครัวนะ กูไม่เสียใจในวันที่เต็มที่ กูเลือกเส้นทางเดินไปกับฮาร์ลีย์
แต่ฮาเล่เพราะเขาก็อยู่ฮาเล่เนาะเขาขับฮาเล่
กับแก๊งฮาร์ลีย์
ซึ่งหว่องก็หว่องชอบอยู่เนาะ
ไม่ได้ซื้อที ไปงานอย่างเดียวไปเมาอย่างเดียว
จริงไปเมางานฮาเล่กูงงมากกูใช้ชีวิตมาสุดแล้วชาติหน้าไม่ได้ผุดแล้ว
ท่อนนี้โคตรเอาเลยไม่ได้หวังว่าชาติหน้ากูจะต้องเกิดแล้วกูใช้ชีวิตแค่ชาตินี้เอาให้เต็มที่แล้วอะ
แล้วชาตินี้เต็มที่ยัง
ยังอีกเยอะ
นะปืนกูมีกระสุนแล้วมึงน่ะควรขุดหลุมแล้วคือพร้อมตายแล้วพร้อมฆ่าตัวตายปะหรือยังไงปะ
คุณ ปืนกูมีกระสุนแล้วไงมึงอะเพราะกูจะฆ่ามึงไง
อ๋อตัวมึงอ๋อโอเคเก็ตเขาบอกกูน่ะหลุดแล้วเพราะกูนั้นน่ะไม่หยุดแล้วคือทำเรื่อยๆไม่หยุดอะ
อืม มึงก็เป็นบ้าไปแล้ว
หลุดไปแล้วกูทำนู่นทำนี่โดยที่ไม่หยุดเนี่ยจะเหนื่อยแค่ไหนลำบากเพียงใดกูสู้ด้วยใจรอยยิ้มครอบครัวนั้นคือความสุข
ท่อนนี้โคตรดีเลยมันแบบมันรัวตึ
เออ๊
ดมาคือความสุขบางก็มีสะดุดคือมันเปลี่ยนโฟแบบปุ๊บแบบเท่
นะฮะ
รอดก็เพราะตะกรุดเนี่ยแม่งเท่อีกแล้ว
บ้างก็มีความทุกข์เพราะกูเป็นมนุษย์ทุก
พอกูเป็นมนุษย์ไม่เป็นอมตะเซฟในศิลปะ
มุมชอบไปอย่างนี้มากค่ะเขาไม่ได้เป็นอมตะอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเขาชอบเสพในศิลปะเขาสักด้วยเขาเป็นช่างสักไอ้ช่างทำผมหรือช่างสักนะจำไม่ได้
ผมมั้ง
นะคะแต่ร่างกายเขาสักเขาเท่นะ
ชอบมากเลยตอนตับเนี้ยตรงตั้งแต่แบบเขารัวๆจะเหนื่อยแค่ไหนลำบากเพียงใดกูสู้ด้วยใจรอยยิ้มครอบครัวนั้นคือความสุขบางก็มีสะดุดรอดก็เพราะตะกรุดคือมันแบบ ชอบอะ
ร่างกายเหี่ยวเฉาในกลไกของกาลเวลา
นี่อันนี้โอ้เห็นว่าที่รักทุกประโยคเนี่ยเขา ตั้งแต่เขาแรปเขาร้องออกมานี่คือแบบมัน
ค่ะ
ทำให้เธอทุกคนแม่งต้องได้คิดทุกประโยคอะ
ถูกค่ะ
ถ้าเกิดว่ามึงตั้งใจฟังเพลงอะนะ
ประโยคเนี้ยบุมโกรธมาก
<laughs> ทำไม
โกรธกับกาลเวลาต้องแก่ไง
อ๋ อ
ฉันต้องไม่ได้ฉันต้องห้ามแก่ฉันต้องศัลยกรรมจนห้ามแก่ค่ะ
ฝั่งอ่าวไทยที่กูนั่นจากมา
ก็คือเขามาจากใต้เนาะเขาเป็นเด็กใต้ไม่อยากมีความรักเพราะกลัวการจากลาเอ้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนหลายๆคนกลัวรุ่นน้องเราอะเธอไม่ได้มีแฟนมานานมากเพราะกลัวการเลิกกันกลัวความรักกลัวไปเลยก็พูดเหมือนกันว่าไม่ต้องกลัวหรอกสุดท้ายอะมันก็ต้องจากลาอยู่ดีถ้ามันไม่ใช่
เราไม่ค่อยสำหรับเราแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยกลัวการจากลานะในเรื่องความรักนะเรากลัวตอนที่อยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ดีมากกว่า
มันไม่ดีถูกใช่ฮะกูช่วยมึงไม่ได้ตอนที่อยากยากูทำ
กูเลยเป็นคนใหม่ไม่เหมือนที่ผ่านมา
ตัวเก่าเขาปะคนเก่าเขาตอนที่อยากยา
เออ
แล้วแบบเขาทำอะไรไม่ได้
อ๋ออันนี้เขาพูดถึงตัวเอง
เขาก็เลยอยากเป็นคนใหม่เหมือนคนเก่าตายไปแล้วอย่างที่เราบอกเริ่มต้นว่าเขาคนเก่าตายไปแล้วอยากเป็นคนใหม่ที่ผ่านมาทุกอย่างจะดีขึ้นนะเป็นคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม บางทีกูอ่อนแอและอยากจะสู้ไส้แต่คนข้างๆเขาบอกให้สู้ตาย
แปลว่า ซูไซด์ว่า
ฆ่าตัวตาย
ในเมื่อกูตายคนเดียวและแบบว่าเดียวดายก็เพราะบทเพลงชีวิตและหนึ่งชีวิตที่เขียนมันมีความหมาย
มีความหมายจริง
จริง
อันนี้คือดีจริง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ท่อนฮุกนะครับชอบมากเลยท่อนฮุกเนี่ยเอาจริงตั้งแต่เริ่มเวิร์สต่อไปนะครับ
ใช่ กูเองก็รู้เส้นทางนี้อาจจะทำให้กูเจ็บแต่กูก็ยังเก็บไว้ปลายทางยังมีดอกไม้ให้กูเด็ดได้ก็ชีวิตคนล้มลุกคลุกคลานไงเนาะใช่ไหมคะชีวิตทุกคนล้มลุกคลุกคลานหมดทุกคนว่องก็คลุกคลานบูมก็คลุกคลาน
จริงๆเขาอันนี้มันก็ความหมายดีมากเลยนะคือแบบว่าเส้นทางที่กูเลือกอาจจะทำให้กูเจ็บมันเข้าได้กับทุกคนอ่ะทุกคนที่เลือกทางเดินของตัวเองอ่ะทุกทางเดินมันต้องมีแบบว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้มึงเจ็บได้อยู่แล้วหรือแบบว่าเป็นอุปสรรคหรือเป็นอะไรเงี้ยแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดมึงไปถึงปลายทางได้ทุกเส้นทางมันก็คือมีดอกไม้รออยู่
ใช่ ไม่ต้องถามเจ็บไหมเพราะกูรู้
กูก็ไม่เข็ดก็คือต่อให้เจ็บกูก็ไม่เข็ดแต่กูก็ยังจะทำต่อกูส่องกระจกกูเห็นตัวกูเคยโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็ก
ก็ พูด ใช่เลยบูมก็เคยบูมก็โดนเมื่อก่อนขอนิดนึงบูมฟันเหยินใช่ไหมบูมยังไม่บูมฟันเหยินเป็น
เหยิน โอ้
อีเนี่ยตัวบูลลี่ว่องอะค่ะตัวบูลลี่เลยค่ะแบบว่า
สมัยก่อนไม่มีคำว่าบูลลี่ตอนเราเด็กๆไม่มีคำว่าบูลลี่ไง
ปากดีว่องอะควรโดนกระทืบเพราะปากดีแต่เด็กคือบูมอะโดนบูมอะสองซี่แบบว่าอันเนี้ยแล้วก็โดนด่าตลอดว่าฟันเจาะฟันเจาะโคตรหมั่นไส้พวกเนี้ย
ก็เคยโดน แต่ไม่ได้โดนเพราะปากดี ไอ้จอบ โอ้ ตบจริงเลย
อันนี้ตบเผื่อคนที่เธอทำร้ายเขาไปตอนเด็กๆ
เราอะเคยทั้งสองอย่างทั้งโดนบูลลี่ทั้งก็บูลลี่เขาอะ
มึงว่ากูเจ๋งไหมจากเด็กบ้านนอกได้ออกทีวีโชว์เจ๋งเจ๋งทุกคนเจ๋งเจ๋งมากๆ
มึงว่ากูเจ๋งไหมกู stand alone เหมือนเดี่ยวไมโครโฟนแม่ว่าผมเก่งไหมวันนี้ลูกของแม่ได้ขึ้นโชว์แม่เห็นผมไหมอาหารของแม่มันเลี้ยงลูกให้ได้โต
ประโยคนี้บูมจะร้องไห้เลยเชื่อปะ
จริงจริงต่อให้โตแค่ไหนนะสิ่งที่แบบว่าฮิวใจมากที่สุดก็คือแบบความ
อาหารของแม่
ภูมิใจของพ่อแม่ถ้าที่บ้านแบบพ่อแม่บอกว่าภูมิใจในตัวลูกมากนี่คือแบบว่าเราว่าทุกคนนะต้องน้ำตาจะไหลกันหมดอะ
ใช่ ใช่คือบูมอะบูมเป็นคนหนึ่งที่บูมคุยกับครอบครัวตลอดเวลาอย่างที่ทุกคนเคยรู้นะคะบ้านบูมฮิวใจกันทุกวันมากๆเก่งแล้วแกเก่งแล้วพ่อแม่ก็จะแบบอุ้ยลูกเก่งแล้วเก่งแล้วแค่นี้คือสิ่งที่ฮิวใจบูมมากๆในทุกวันบูมโชคดีที่ครอบครัวบูมฮิวใจกันและกันมากๆตลอดเวลา
จิ๊กซอว์นี่เขาพูดถึงแม่บ่อยนะในเพลงเคยฟังเพลงหนึ่งเขาก็แบบเหมือนพูดถึงแม่เหมือนกัน
หนูแม่ใช่ไหมจบไปแล้วนะคะ
ดีงามมากๆไม่ได้ react เพลงฟังเพลงแบบว่าที่มันแบบกินใจวันนี้ได้2เพลงติดเลย
ใช่แล้วจะบอกว่ามันมีความสุขนะที่เหมือนบูมอะได้ออกจาก safe zone การทำงานของบูมอะกลับมาทำอีกรอบอะบูมรู้สึกมีความสุขมากอะเธอ
อ๋อคือแต่ก่อนหน้านี้เลิกทำไปเหรอ
ก่อนหน้านี้คือบูมไม่ได้ทำมาหลายเดือนอะ2-3 เดือนอะแล้วบูมแบบเหมือนบูมเอาชีวิตตัวบูมไปอยู่ในการทำงานของบูมทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนจริงๆโดยที่บูมไม่ได้เหมือนปล่อย YouTube ไปเลยอะจนพอวันนี้พอมาทำ YouTube อะมาทำรู้สึกเหมือนกลับเข้ามาแบบฟังอะไรที่แบบว่า
คือมันมีคนมาเม้นไงแบบว่าดีใจมากเลยที่พี่กลับมากันทำด้วยกันยังรออยู่รอช่องนี้เสมอรอแบบขอบคุณมากๆ
น้ำตา ขอบคุณมากๆ
คือแบบว่าดีมากโอ้ร้องไห้เลยเว้ย โอเคทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะเป็นเพลงอะไรก็รอลุ้นกันแล้วกัน
บ๊ายบายค่ะ
บาย